โอเค ป้อกป้อกเจ้าประจำนะคะ ป้อกป้อกเจ้าประจำ กินตั้งแต่สมัยสาวโสด ตอนนี้ก็ยังกินอยู่นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้มาเมียงพิโลกเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะคะ อันนี้ให้ข่อยบ่ยาย
ให้ข่อย
อ้าว โอ้โห รู้ใจนะคะ รู้ใจ ขายดีเด้อ นี่เด้อ แม่ค้า เป็นแม่ค้าสาวจากจังหวัดชัยภูมิแม่นบ่
ศรีสะเกษ
โอ้ย ศรีสะเกษ ขอโทษค่ะ เพิ่นขายดีหลาย เพิ่นขนลูกขนหลานมาอยู่มาขายนำกัน สามีขายหนึ่งที่ ว้าว พระเจ้า ไหนดูซิ ดูซิ โชว์ โชว์หน่อยค่ะ โอ้
เห็นบ่ เห็นบ่
รู้ใจกัน รู้ใจกัน รู้ว่าเราชอบเยี่ยงนี้นะคะ
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ป้าด
เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
ขายดีเด้อ นี่เด้อ บายบาย นี่เบิดเด้อ นี่ นี่เบิดอุปกรณ์เนี่ย
กินเนี่ย ทันกับทันนะ
นี่ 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 กินทันก็ทันนะคะ ไม่ทันก็ไม่ทันนะคะ ขณะนี้ยังจอดอยู่ที่หน้าร้านกันชัย นี่
กินทันกับทันเด้อ
ไม่ทันก็หมดนะคะ นี่ ยั่วๆ ค่ะ ยั่วๆ ค่ะ นัวๆ ค่ะ ขนาด
บ่แม่นเฮ็ดหน่อย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ผอ. ผอ. มาบ่เนี่ย
ผอ. อยู่บ้านค่ะ เออ ไปทำงานค่ะ ผอ. ไปทำงาน ป๊าด เบิ่ง
ตัวมาได้จักมื้อล่ะ
ขายถุงเท่าไหร่คะ เดี๋ยวนี้นั่น
35 บาท
35 เหมือนเดิม โอ้ย เบิ่งเด้อนี่ มึงเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ได้โม้นะ เดี๋ยวดูเพิ่นใส่เครื่องให้จุกๆ แน่นๆ เลย
35 บาทคือเก่า
มีหลายสาขา สาขาสามีหนึ่งที่
ของลูก
สาขาลูกอีกหนึ่งที่ สาขาคุณแม่อยู่นี่นะคะ นี่เบิดเด้นี่ หม้อน้ำซุปใหญ่ๆ นี่บ่เหลือเด้อค่ะเด้อ บ่เหลือเด้อค่ะเด้อ นี่นี่นี่ เบิ่งเบิ่ง รู้ใจ รู้ใจ
บ่เหลือค่ะ
ไปกินไสเขาบ่คือเจ้าเด้อยายเล็กเด้อ เขาก็แซ่บเนี่ย เขาก็แซ่บของเขาแหละ แต่ว่า ก็ไม่รู้สินะ ชอบกินยายเล็กอ่ะ ชอบกินหมี่เหลืองอยู่แล้วพุ่นน่ะ ใส่ไป เนี่ย รู้ใจไม่ต้องบอกนะคะ รู้ใจนะคะ ไม่ต้องบอกเลย
โอเค
โอเค โอ้โห
โอเค
แล้ววันนี้มีแคบหมูขายไหมคะ แคบหมูแบบว่าขายเป็นถุงๆ อะค่ะ
ไม่มี มีแต่เกี๊ยวทอด
อ๋อ แถมเกี๊ยว อันนี้แถมใช่ไหม
แถมเกี๊ยวทอด
แถมเกี๊ยวทอดนะคะ ปกติเขาขาย 10 บาทเนี่ยถุงเนี่ย แต่ว่า
ไม่เจอเพื่อนนาน
ไม่เจอเพื่อนนาน เบิ่งเบิ่งน้ำซุป เล้ง เล้งใหญ่ๆ นะคะ จุกๆ นะคะ โอ้ย
ไม่เจอ
น้ำลายข่อยไหลเด้
แล้ว
อื้อหือ
ไม่เจอกันค่อยหลายเดือนแล้ว
ขายปอกๆ ได้บ้านได้รถ โอ้ย โยกย้ายจากศรีเกษมาอยู่พิโลกได้แล้วอ่ะ คิดเอาเหอะเนี่ย รถเข็นขนาดเนี้ย เนี่ย ความแซ่บความนัวเนี่ยรับประกันนะคะ ใจดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน แถมโน่นแถมนี่ เบิ้ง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 นี่ อันนี้ถนนเส้นพิโลกโขทัยนะคะ อันนี้ขาเข้าพิโลก อันนี้ขาเข้าพิโลก นี่ โอ้ย รถมอเตอร์ไซค์สิตำดากไปแล้ว ร้อนๆ อันนี้เข้าร่มก่อน โอเคนะคะ
ได้ค่ะ ไม่ห่วง จะมาซื้อเนาะ มาคุยได้เนาะ มาคุย มาคุย จะไปไหนอ่ะ
35 บาทนะคะ อุ้ย เนี่ย 35 บาทยั่วๆ ตามด้วยน้ำซุปเล้งนะคะ เล้ง นี่ มีหัวไอ้นี้ด้วย หัวไชเท้าด้วยนะคะ เบอร์ รับประกันนะคะ ความนัวความอร่อยมากค่ะ มากที่สุดเลยค่ะ กินเผื่อได้จ้า จะกินเผื่อ ในโลกเลย ร้านนี้เจ๊เล็กแห่งเมืองพิโลก อิ อิ อิ